สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหนูจะพาไปกู้ปลานี่ขอไปด้วยคน ไปลงเรือกันค่ะ ไปค่ะ ไปดูว่าคุณลุงจะได้ปลาไหมเนาะไปค่ะเขาจะลากเรือไปก่อนนะคะ เพราะว่านะอึบอึบ <laughs> ขยับก้นก่อน ให้มันลอยน้ำก่อน นี่ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าทุกคนเห็นละอองผิวน้ำไหมคะ นั่นนะ เห็นไหมคะผิวน้ำ ก็จะมีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
พยับหมอก
พยับหมอกเห็นไหมคะ
อุ้ย น่าจะติดนะ
นี่เห็น เห็นไหมคะ นี่นี่เห็นไหมคะ ท้องฟ้าอ่ะตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งได้ไหม
หกโมง
หกโมงนิดๆเนาะ พระอาทิตย์ก็เห็นไหมคะกำลังจะขึ้นขอบฟ้ามา นี่
กู้ปลาทั้งกู้ตอนเช้าอ่ะ
ต้องกู้ตอนเช้า
เราไปกู้ตอน สายๆเดี๋ยวไอ้ตัวเงินตัวทองมันมา
วรนุช
รบกวนเออ
<laughs> ก็อันนี้เรือ เรือแคนูเนาะ
คายัก
เรือคายัก <laughs> จำไม่ได้สักที
คายัก
<laughs> ก็เป็นแบบเป็นอับเฉาเนาะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณหนูวางปักตะกร้านั่นไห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 นนี่แหละ แต่อันเนี้ยพี่ก้องให้มาพี่ก้องพี่เก๋เนาะขอบคุณพี่ก้องมากพี่ก้องสหรัฐนี่คุณหนูก็ไม่กล้าเอากล้องไปได้ไกลมากเห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนาะ เราไปดูว่าก็บ่อนี้เป็นบ่อสี่ไร่นะเดี๋ยวเผื่อใครเพิ่งเคยมาดูคลิปนี้ของคุณหนูนะคะก็ ขุดไว้ประมาณสักสามสิบปีแล้วเราเอาไว้เลี้ยงปลาโดยที่ไม่ได้
ขุดไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าอ่ะ
หนึ่งเก้า ปีนี้ปีอะไร
ปีนี้มันปีอะไร ปีหกแปด
หกแปด
สี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปีเออ ก็
เอาละเอาละมาละ
เหมือนเหมือนเรา ไม่ได้ขุดเยอะเนาะแต่ว่ากั้น กั้นฝายด้านด้านด้านขวาด้านเนี้ย <coughs> เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลลงสู่ล่างเพราะข้างบนนั่นคือเทือกเขาตะนาวศรีเนาะ อ้าวเดี๋ยวเรามาลุ้นปลากันค่ะ เห็นไหมคะมีไหมมีไหมมีไหม
ติดเลย
ก็กล้องอาจจะว่าแป๊บหน่อยนะเพราะว่า
ติดติดติดไหมติดไหม
Kru~noo เออไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเนาะแต่ว่าเอาอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของการ
ติดเลย
กู้อันนี้ที่ใสๆที่เขายกขึ้นเนี่ยคือตะคัดเนาะ
ครับ
ตะคัดก็คือตาข่ายดักปลาเนาะ
ติดติดติดได้ตัวหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศ ของการโอ้โอ้
ติดติด ติดตัวหนึ่งครับ
ติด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 มา
มามามา
อ้ายนี่ไงทุกคนเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่โอ้เหมือนปลาเมื่อวานเลยตัวขาวๆตุยยัง
ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่
ตัวเบ้อเลยอะเจ็ดขีดไหม
ได้
นี่เห็นไหมคะเออทำไมช่วงนี้ปลาตัวขาวๆเนาะ ก็เนี่ย เอ่อพอมันติดตะคัดตะคัดอันนี้ก็ได้ปลาหลายกิโลแล้วเพราะว่าใช้อันนึงก็ ติดนานนี่คุณคุณลุงปกติเมื่อก่อนเขาจะใช้อะไรนะถุงมือเดี๋ยวนี้เขาเชี่ยวชาญละเก่งแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
จับจังหวะ
เมื่อก่อนโดน
เอ้ย ระวังหลุดจากมือ เดี๋ยวนี้หนีบอยู่แล้ว
ไม่ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว
เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญเมื่อก่อนนะจับจับหล่นจับหล่นอันเราก็อาจจะดูเห็นไหมคะ ระวังเงี้ยงมันแทงมือ ก็
แน่น
อาจจะต้องฉีกตะคัด คือเสียว่าย เสียตะคัดไปบางส่วนนะคะ เพราะว่า อ่า มันต้องดึงออกอะเพราะว่าอันนี้ตะคัดไซส์อะไรคะพ่อ
สี่เซน
สี่เซนนะอ่ะเดี๋ยวเราดูสิบสี่แล้วคะเออสิบสี่เซน
สิบสี่ ได้ปลา ครึ่งโลขึ้นเนี่ย
ครึ่งโลขึ้นนะก็ต้องฉีกมันออกอ่ะ ฉีกมันออก
ยังไม่ตาย
จริงๆจริงถ้าให้กรรไกรมาก็ดีเนาะ
ขาดหมดเนี่ยเสีย
<laughs> อ๋อถ้าดึงออกมันก็ยังดึงดึงกลับมาอ่า
ค่อยๆดึง
เดี๋ยวเปิดนะ เราก็จะใส่อันนี้ตาข่ายเนี้ย Kru~noo ก็มีวางไว้ในตะกร้าเหมือนกันเนาะเป็นตาข่ายสำหรับเอาไว้ใส่ปลาดู
อู้ตัวนี้ใหญ่ น่าจะได้ประมาณ
ตัวเบ้อเร่อเลย
หก หกเจ็ดขีดอ่ะ
นี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เห็นไหม
นี่ตัวเดียว
อันนี้คืออาหารของเรามื้อเช้าวันนี้นะคะ ทุกคน หลายคนก็จะบอกว่าอยู่กันยังไง ก็อยู่โดยการหาปลาแบบนี้ทุกวันค่ะวางตะคัดไว้อันหนึ่งก็ แล้วเราก็มาจับปลาผักหญ้าก็หาในสวนเอาเป็นวิถี ของคนไม่ใช้เงินเนาะ
โอเค ไปดูไอ้โง่
ไปดูไอ้โง่อ่ะอันนี้เสร็จหมดแล้วตะคัดนี่ยาวเท่าไหร่อะคะพ่อ
ยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบห้าเมตร Kru~noo ไปซูมกล้องไกลๆเนาะจะได้ไม่อึดอัดอ่าเป็นอย่างนี้นะคะปึ้ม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 ว้าวพับพับค่ะ
ตัวใหญ่นะ ทำอะไรกินดี
ทำอะไรกินดีอ่า
อืม
นิ้วยังหายใจอยู่เลยเห็นปะ
ยังไม่ตายโอ้ยตัวใหญ่
ยังหายใจตัวใหญ่เบ้อเร่อละเออเนาะ
อ้วน
อืม
ไปดูไอ้โง่หน่อย
ไปดูไอ้โง่หน่อย เดี๋ยวคุณเอา นี่เห็นไหมคะ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่น้ำลึกที่สุดนะเวลาที่น้ำ อ่าแล้งน้ำลดลงไปตรงนี้จะเหลือเป็นจุดหนึ่งที่ลึก แล้วก็จะเป็นอีกโซนเป็นเป็นสะดือแล้วก็จะเป็นอีกโซนตรงนู้นที่จำได้ไหมถ้าเกิดใครดูในคลิปของ
เป็นก้นเป็นสะดือ
Kru~noo ตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่น้ำแห้งแห้งหมดเลยแล้วก็จะมีช่องทางตรงนู้นที่คุณลุงเขา เอ่อเอาหัวกะโหลกไปใส่เพื่อจะดูดน้ำขึ้นไปบนบ้านเราไม่ได้ใช้น้ำประปานะคะเราใช้น้ำอันเนี้ยเอาไว้ก็เรียกว่าอาบล้างซักล้างแต่ไม่ใช่ดื่มนะดูผิวน้ำยังมีละอองน้ำอยู่เลยโอ
อ่าเดี๋ยว
้ยอ่ะอันนี้
ต้องเดินไปดู
อ่ะเดี๋ยวคุณลุงเขาจะไปดู อุปกรณ์ในการดักปลาอีกชนิดหนึ่งก็เรียกว่า
โง่
ไอโง่เนาะหรือว่าเป็นตาข่ายดักปลาที่เป็นแบบเนี้ย มันคล้ายๆกระชังเนาะแล้วก็เอาใบไม้ไปใส่ไว้ เนี่ยแล้วก็ผูกผูกเชือกซ้ายขวาเนาะ โอ้นั่งไม่ถนัดกลัวจะหล่นลงไปจากเรือเอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์จะตกนานไปดูหนึ่งสองสามยก มีไหม
ไม่มี
ถ้ากล้องตั้ง ไม่มีหรอก
ไม่ติดอ่ะ
ติดไหมนี่ต้องเอาเอาตั้งเอาใบไม้มาใส่ไหมคะ
นี่ไงใส่มาแล้วไง
โบเบโบเบไม่เป็นไร
ติดอันนี้ โอเค
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีตัวนี้อยู่แล้วนี่นะ นี่เรามีตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้ก็กินได้ทั้งวันเนาะ ได้สองมื้ออ่ะเพราะตัวใหญ่มากทุกคนดู นี่มือคุณหนูเนี่ยสองมืออ่ะ คิดดูดิสองมืออ่ะ น่าจะเจ็ดแปดโลเดี๋ยวเราลองไปชั่งกันดูนะคะ อ่าไปเดี๋ยวคุณลุงก็จะขึ้นมาแล้วก็ เอาเรือกลับไปนะคะ พ่อต้องดึงเรือออกไปก่อนอีกปะ ไหนคุณหนูขออนุญาตกลับกล้องเนาะจะได้เห็นบรรยากาศก็หลังจากกู้ตะคัดมาแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกันโอ้ที่ให้เห็นเนี่ยเห็นไหมคะทุกคน เขาเรียกว่าทะเลเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นคลื่นคลื่นแบบเนี้ยเห็นไหมเป็นคลื่นเกล็ดเกล็ดเหมือนเกล็ดปลาเกล็ดเกล็ดปลาแบบนั้นเห็ดจะออก
เออ เห็ดจะออกนะ เห็ดโคน
<laughs> เห็ดโคนจะออกคือเป็นภาวะเนี่ยชาวบ้านบอกว่าถ้า
แต่ไม่รู้ออกป่ะ เขาดูเมฆกันไง
เขาดูเมฆใช่ไหม
เวลาจะออกหาเห็ด
เออจะออกหาเห็ดเนาะ
ก็คืนนี้เห็ดจะออก
อ่า
เออ
ใช่ไหม
เออ ใช่
เออโอ้ยชอบแสงจังเลย ปุ๊บปุ๊บนี่เห็นไหมคะคุณลุงก็อยู่ฝั่งตรงข้ามของคุณลุงนะคะอยู่บนเรือ อ่าบนเรือคายักแบบนี้นี่แสงสวยมากอ่ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคนเลยพาทุกคนมาดูบรรยากาศยามเช้าเนาะ เมื่อก่อนที่คุณหนูทำช่องอีกช่องหนึ่งอ่ะคุณหนูก็จะ นั่นแหละไลฟ์สดจับปลา อยู่บ่อยๆแต่หลังๆไม่ได้ลงมานะ จะเข้าฝั่งแล้ว ถึงฝั่งแล้วก็เขาพายเรือเก่งมากเร็วมากถึงแล้ว
เออ เรือไป
<laughs> เรือรบไปออกจากฝั่งไปค่ะ อึ๊บ เอ้ยมาค่ะมาค่ะมาค่ะนี่นี่ อึ๊บ
ไปเลย
นี่อึ๊บ โอ้ยนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวลุงเขาก็จะมาแล้วเดี๋ยวคุณหนูดึงอันนี้ช่วยดึงอันนี้
เอาแล้วไม่ต้องดึง ไม่เป็นไร
ดึงไหมอึ๊บก็ดึง ดึงให้มันขึ้น
โอ้ไม่ต้องดึงมาก
นี่ มาค่ะ นี่เห็นไหมคะ ไปค่ะกลับบ้านกันได้ปลาแล้วมาปลา พ่อส่งปลามาให้หนูค่ะ อึ๊บ ไป <laughs> ไปทำกับข้าวเช้านี้กันค่ะ นี่ บายบายนะคะขอบคุณทุกคนมากที่รับชมก็คลิปนี้คุณหนูเอาไว้แค่นี้นะคะไว้คราวหน้าคุณหนูจะไปดูกิจกรรมดีๆในฟาร์มของคุณหนูอีกนะคะว่าทำอะไรอย่างไรบ้างบายบายขอบคุณนะคะที่ที่รับชมอย่าลืมกดติดตามคุณหนูไว้นะคะจะมีกิจกรรมดีๆในการทำในสวนเราบ๊ายบาย